ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ที่ Channel Mekumi Style นะคะ หลังจากที่ลงรูปนะคะ แล้วก็วิดีโอนะคะ ไปที่ Facebook Fanpage TikTok Instagram นะคะ ก็มีคนถามกันเข้ามาเรื่องบ้านเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าเมย์หาบ้านยังไง แล้วก็อยากให้พาทัวร์บ้านนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยมาทำคลิปนะคะ พาทัวร์บ้านที่อยู่กันตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการหาบ้านด้วยนะคะ ว่าเมย์หาบ้านจากที่ไหนยังไงนะคะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงเพราะว่าข้างบ้าน Oh my god BMW ซิ่งมาก อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างบ้านกำลังตัดหญ้านี่ก็คือจะมาให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านก็คือสวยมาก เดี๋ยวตามเข้ามาดูกันค่ะ
บ้านที่เราเช่าก็จะเป็นบ้านเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ มีที่จอดรถด้วย แต่ว่ายังไม่มีใครมีรถนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ก็จะเจอโถงทางเดินแบบนี้เลยนะ สวยมากๆ ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องนะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยจะมีด้วยกัน3ห้อง ห้องของเมย์จะเป็นห้องที่อยู่ขวามือตรงนี้เลยค่ะ ที่เมย์ชอบห้องนี้นะคะ เพราะว่าห้องเนี้ยมีแสงเข้าเยอะมากนะคะ ช่วงเช้าก็จะได้รับแสงแดดอ่อนๆด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมุมเตียงของเมย์เนี่ย มันมีกระจกรอบแบบนี้เลย คือชอบมากทุกคน มันได้ feel แบบแสงธรรมชาติอะ แล้วเราชอบอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างครบครันใหญ่โต มีมุมอาบน้ำฝักบัวนะคะ ซึ่งกว้างมากๆเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็คือยังมีอ่างล้างหน้านะคะ อีก2อ่าง แล้วก็มีที่เก็บของ คือห้องน้ำเนี่ย full option มากๆ ชอบเลย ต่อมาก็จะเป็นโซนหลังบ้านนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นครัวที่ใหญ่มาก ทุกคนคือชอบมาก full option มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแบบครบครันมากๆ เรียกได้ว่าใครชอบทำกับข้าวก็คือฟินมากที่สุด ตรงนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะกินข้าวนะคะ หรือว่าเอาไว้นั่งทำงานนั่งเล่นได้สบายเลยนะ ด้านหลังก็จะมีห้องนอนอีก2ห้องนะคะ ทั้งหมดเนี่ยบ้านนี้มีทั้งหมด5ห้องนะ ส่วนด้านหลังก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งที่สามารถอาบน้ำได้ แล้วก็เป็นห้องซักผ้าอบผ้านะคะ นี่นะคะก็เป็นห้องน้ำที่ครบครันแล้วก็ใช้งานได้จริงอีกห้องหนึ่งเลยนะทุกคน มากันที่ส่วนหลังบ้านบ้างนะคะ อันนี้คือชอบมาก เพราะว่ามันกว้างมากๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของที่เป็นแบบระเบียงแบบนี้นะคะ ที่เอาไว้นั่งชิลชมนกชมไม้ชมธรรมชาติได้นะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศหลังบ้านคือแบบ วิวหลักล้านมากๆทุกคน แล้วก็สวนค่อนข้างใหญ่ หลังบ้านนะคะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ก็ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีคือสวยมาก เครื่องดื่มอุ่นๆสักแก้วหนึ่งตอนเช้ามานั่งหลังบ้านก็คือฟีลดีมาก ที่สำคัญคือธรรมชาติสุดๆ ทุกคนจะได้ยินเสียงนกร้องตลอดเลยนะคะ คือที่นี่นกเยอะมากๆเลย
ขอมาคุยต่อในห้องนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกหนาวมาก ก็เราจะมาพูดถึงการหาบ้านกันก่อนนะคะ อันดับแรกอะคือถ้าทุกคนมี plan ที่จะมาที่ออสเตรเลียนะคะ หรือว่าอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะหาบ้านเนี่ยคือมันมีวิธีการหาบ้านเยอะมากนะคะ ตามแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เช่นDomain Gumtree Rent Flatmate มันมีค่อนข้างหลากหลายแอปนะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงเมย์จะขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้ละกันว่าที่เมย์ใช้หาบ้านมันคือแอปอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือใน Facebook Fanpage กลุ่มคนไทยอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มบ้านคนไทยในซิดนีย์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าปัญหาหลักตอนนี้ของที่ออสเตรเลียก็คือว่าค่าบ้านเนี่ยมันขึ้นสูงมากๆ มันแพงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เมย์เลือกที่จะมาอยู่นอกเมืองนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายของค่าบ้านลงไปนะคะ แต่ว่าเมืองที่เมย์อยู่ก็คือไม่ได้ไกลจากซิดนีย์มากนะคะ ก็นั่งรถออกมาประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นเองนะคะ คือเดินทางเข้าไปในซิดนีย์ก็คือยังสะดวกสบายอยู่ ต้องบอกก่อนสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาที่ออสเตรเลียนะคะ ว่าที่ออสเตรเลียค่าเช่าบ้านเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็หลาย ๆ ที่ก็คือจะเป็นการแชร์ห้องแชร์ room หรือว่าแชร์บ้านกันนะคะ เพราะว่าถ้าเช่าคนเดียวอ่ะคือค่าใช้จ่ายมันสูงมาก ๆ นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างห้องในเมืองอย่างเงี้ยค่ะ ในซิดนีย์อย่างเงี้ย ห้องก็จะเป็นเหมือนแบบคอนโดบ้านเราอะไรเงี้ย คืออาจจะมีห้อง master bedroom นะคะ แล้วก็ห้อง second room อะไรเงี้ย ซึ่ง master bedroom ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำส่วนตัว แต่ห้อง second ก็จะเป็นใช้ห้องน้ำด้านนอก มี living room มีครัวอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนคอนโดบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะซอยทุกคน คือเขาจะให้อยู่ master 2 คน second 2 คน แล้วบางที่นะคะ คือให้อยู่ living room ด้วย เขาจะแบบเหมือนเอาฉากมากั้น แล้วก็อยู่ living room แล้วก็ใช้ห้องน้ำร่วมกับห้อง second อะไรประมาณนี้ คือมันมีค่อนข้างหลากหลาย เมย์เคยเจอประกาศถึงขั้นที่ว่าห้อง living room อะค่ะ แชร์กัน 3 คนอะทุกคน คิดดูว่าประชากรในใจกลางซิดนีย์มันหนาแน่นขนาดไหนนะคะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เมย์ออกมาอยู่นอกตัวเมืองนิดนึง เพื่อความสงบความสะดวกสบาย แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นในราคาที่มันแบบเบาลงอะจากที่หาแล้วก็ที่เห็นราคาในช่วงนี้ห้อง master เนี่ยก็จะอยู่ประมาณอาทิตย์ละ 500 550 600 up ทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อสัปดาห์นะ ที่นี่เขาจะจ่ายค่าบ้านเป็นสัปดาห์นะคะ เท่ากับว่าสมมุติว่าสัปดาห์ละ 600 อย่างเงี้ยห้อง master ทุกคนคูณไปอีก 4 สัปดาห์ก็คือ 1 เดือน 2,400 เหรียญต่อเดือน ซึ่งราคามันค่อนข้างสูงมากๆนะคะ แล้วก็ห้อง living room เนี่ยที่เราจะต้องนอน living room มีแค่ฉากแบบฉากผ้ากั้นอะไรเงี้ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณแบบ 200 up ต่อสัปดาห์ ที่เคยเจอในโพสต์ที่เขาประกาศกันเนี่ยก็ประมาณ 260 ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันคือห้อง living อะทุกคนมันแทบไม่ได้มีความเป็นส่วนตัวใด ๆ เลย แต่ว่าเอาจริงถ้าใครไม่ได้ซีเรียสแล้วก็อยากที่จะเดินทางสะดวกแบบลงมาจากห้องก็คืออยู่กลางเมืองเลยแบบหาของกินหรือว่าอะไรสะดวกก็โอเค ถ้าโอเคกับราคาแล้วก็โอเคกับการที่อยู่ living ได้อะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยหลาย ๆ คนก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าอย่างเมย์เมย์รู้สึกว่าเมย์ไม่ได้ซีเรียสกับการที่จะต้องอยู่ใจกลางเมืองขนาดนั้น เพราะว่าเมืองที่เมย์เลือกมาอยู่ตอนนี้คือ Chatswood นะคะ มันห่างออกมานิดเดียวแล้วแถวเนี้ยคือมีทุกอย่างทุกคนมีทุกอย่างแบบ มีทุกอย่างจริงๆ ถ้าเทียบแบบในประเทศไทยอะไรเงี้ยแถวนี้ก็น่าจะเป็นแบบทองหล่อเอกมัยอะไรประมาณนั้นเลยอะ่ะ คือค่อนข้างโอเคสำหรับเมย์ มีห้างนะคะ มีร้านอาหาร มีแหล่งช้อปปิ้ง แล้วที่สำคัญคือจากตรงเนี้ยอยู่ห่างจากสถานีรถไฟอะเดินแค่ประมาณแบบ 10 นาทีอะไรเงี้ย ซึ่งการเดิน 10 นาทีของที่เนี่ย คือมันชิลมากทุกคน เพราะอากาศมันดี แล้วก็ทางเท้ามันดีไง โอเค อย่างที่บอกไปนะคะ คือวิธีการหาบ้านอะมันมีหลากหลายวิธี มันมีในแอปแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในกลุ่มเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าเราอะจะเจอบ้านที่ถูกใจไหมนะคะสำหรับเมย์อะคือเมย์หาในทุกแอปเหมือนกัน แล้วก็นัดเข้าไปดูไป inspect อะไรอย่างเงี้ย ก็สองสามที่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ จนมาเจอที่นี่นะคะ ที่เนี่ยเมย์เจอในโพสต์นะคะ ในกลุ่มบ้านคนไทยในซิดนีย์นะคะ ซึ่งพี่เขาก็เป็นคนไทยน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็แนะนำดีมากๆเลยนะ ที่สำคัญทุกคนราคาน่ารักน่าจับต้องมากๆ ก็คืออย่างห้องที่เมย์อยู่นะคะ เมย์ได้มาในราคา 200 เหรียญนะคะ ต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้าเทียบกับในเมืองอะ200อะก็จะได้อยู่แค่ living room หรือว่าบางที 200 อยู่ living room ยังไม่ได้ด้วยซ้ำอะแต่ว่าเราได้ในราคา 200 ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันดีต่อใจดิฉันมากทุกคน มันแบบทุกคนที่เพิ่งมาถึงอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ยังไม่ได้มีรายรับหรือยังไม่ได้มีincome อะไรมากเท่าไหร่ เราก็จะมีแต่รายจ่ายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการประหยัดเงินอ่ะ มันคือสิ่งสำคัญมากๆ อีกอย่างหนึ่งคือราคาเนี้ย แต่บ้านคือสวยถูกใจ location ดีมากๆนะคะ และยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูautumn นะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีที่เนี่ยสวยมาก หาดูในซิดนีย์ยังไม่ค่อยมีแล้วทุกคน ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะมาออสเตรเลียนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ออสเตรเลียอยู่แล้ว แต่ว่ากำลังหาบ้าน แต่เมย์เชื่อว่าคนที่อยู่ออสเตรเลียอยู่แล้วอะเขารู้อยู่แล้วว่ามันหาบ้านได้ทางไหนบ้างเนาะ น่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะมามากกว่านะอ้อเกือบลืมมีคนถามเข้ามาว่าจะต้องจองอมาจากที่ไทยไหมอะไรเงี้ย เมย์แนะนำว่าให้มาดูบ้านจริงเองก่อนดีกว่าว่ามันสวยถูกใจไหมนะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยก็คือมันมีข่าวพวกมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะนะคะ อย่าเพิ่งโอนเงินจองมาจากไทย ถ้าเกิดว่าคนที่เราจะจองเราแบบไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ยดีกว่านะเพื่อ save ตัวเอง คนที่มาถึงช่วงแรกนะคะ อาจจะแบบจองห้องในระยะสั้นพวก backpacker หรือว่า Airbnb สักแบบ 1-2 สัปดาห์แล้วระหว่างนั้นอ่ะก็หาบ้านแล้วก็เข้ามา inspect ที่นี่ก่อนที่จะมาอยู่เนี่ยเขาก็จะมีการเข้ามา inspect บ้านนะคะ คือการเข้ามาดูบ้านว่าบ้านสวยถูกใจเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ ที่เนี่ยไม่เหมือนที่ไทยนะ คือถึงแม้ว่าเราจะได้เข้ามา inspect บ้านแล้ว ไม่ใช่ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นของเรานะคะ คือ บ้านเลือกคนเราไม่สามารถเลือกบ้านได้ <laughs> แต่ของเมย์คือเมย์โชคดีมากๆนะคะ ที่เข้ามาแล้วชอบบ้านหลังนี้สวยถูกใจแล้วก็ได้มาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สำหรับใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันนะคะ ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้หรือว่าสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะ ที่ IG Fanpage หรือว่า TikTok นะคะ ชื่อ Mekumii Style ทุกช่องทางเลยทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย